สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่าน สวัสดีผู้ติดตามนะครับ สวัสดี FC ทั่วโลกนะครับ มาพบมาเจอกันครับช่องคนขับรถทัวร์ Channel นะครับ เช้านี้เราก็อยู่ที่โรงแรม พารากอนสวีทนะครับ พาแขกมาเที่ยว พาแขกมาพักโรงแรมนี่นะครับ เดี๋ยวจะออกไปลงเกาะอีก เพราะว่า เมื่อวานไปลงเกาะเสม็ดมื้อนี้ไปลงเกาะล้าน ลงสองเกาะเลย แขกก็เริ่มทยอยออกมาแล้ว เขาติดเครื่องบือบาบือบามาบ่ติดเฝ้าติดน้ำเขาดอก บ่เฝ้าบ่บังเขาดอก นี่นะ นี่ครับโรงแรมอยู่ในซอยเทพประสิทธิ์ซอยเก้าเด้อครับโรงแรม นี่พนักงานทำความสะอาดเก็บกวาดเช็ดเก็บกวาด ใบไม้ใบไหลนะครับ โรงแรมสะอาดสะอ้านแต่ว่า ห้องน้ำมันก็สิไกลแหน่จักหน่อยเนาะแต่ว่ามันก็บ่เป็นหยัง ขอให้มีหม้องจอด ขอให้มีหม้องจอดขอให้มีหม้องอาบน้ำ ส่ำนี้ก็พอใจแล้วครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็ไปติดเครื่อง นะครับ นี่ถนนซอยเทพประสิทธิ์นะครับนี่ เห็นรถแล่นอยู่เนี่ยเทพประสิทธิ์ถนนเทพประสิทธิ์ นะครับ รถทัวร์ก็หลายอยู่ครับออกไปแล้วก็มีออกไปพาแขกย้ายโรงแรมก็มี เพราะว่ามันจองโรงแรมสองโรงแรมจังซี่นะ คืนนี้เอาโรงแรมนี่คืนนี้เอาโรงแรมนี่บางทีแล้วแต่กรุ๊ปทัวร์เนาะครับแล้วแต่เขาจองกรุ๊ปมาทัวร์ มาโรงแรมใดโรงแรมใดนะครับ เนี่ยชีวิตคนขับรถทัวร์นี่ก็ดีอยู่ครับโรงแรมนี่ดีอยู่เพราะว่า คนขับรถทัวร์ก็มีข้าวให้กินอยู่นะครับ เขามีข้าวให้ กินครับเขาไปกินข้าวได้นะครับ แต่ว่าก็แต่งตัวให้เรียบร้อยเนาะ กินข้าวกินน้ำเรียบร้อย ก็จักโมงแล้วนี่ 7:39อ้าว จักหน่อยก็ไปติดเครื่อง เพราะว่าออกจากนี่ก็สิ8 โมงนะครับ ไป เกาะล้านไปแหลมบาลีไฮ ส่งแขกแหลมบาลีไฮ ก็ นี่ครับโรงแรมมันมีสองฝั่งครับโรงแรมนี่โรงแรม พารากอน สวีท อะไรเนี่ย พารากอนสวีทโฮเทล ฝั่งพุ่นมัน พารากอนสวีท อะไรรีสอร์ท ครับโรงแรมชื่อโรงแรมครับ โรงแรมนี่ดีครับมีลานจอดมีหยังให้ดีอยู่นี่ลานจอดเขาล่ะครับนี่ คือจอดหน้าโรงแรมล่ะครับ ด้านหน้าเป็นน้ำพุเนาะ นี่ลานจอดเขาฝั่งนู้นก็จอดได้แต่ว่าก็จอดบ่ได้หมดทุกคันดอกครับเพราะว่า ลานจอดมันก็บ่หลายเนาะ ผู้ใดเข้ามาแต่เว้นก็ได้จอดผู้ใดเข้ามาช้าก็บ่ได้จอด มันก็เลยนั่น นี่ก็ซอยแคบข้างนี้ ซอยนี่ซอยแคบ นี่ครับนี่ ข้างล่างนี่เป็นที่จอดรถน้อยครับรถจอดรถเก๋งรถปิกอัพเนาะ ก็เอาความสดชื่นมาให้ตอนเช้าๆครับ สดๆอยู่หน้าโรงแรมเลยครับตอนนี้นะครับ โรงแรม เขาก็ดี เขาก็มีหม่องจอดหม่องกินข้าวโอ้ดีของเขาอยู่ เนาะ ออกกี่โมง ฮะ 8:40ที่ถอยไปจังไหนเนาะนี่
哦，出来没没的。
ผมก็จะได้ติดเครื่องนี่รถจอดอยู่เมื่อคืน เขามาแต่ก่อนบ้านก่อนเมืองเขาพุ่นนะเมื่อคืนนี่ หมองนั่งเล่น สูบยาของแขก น้ำพุมีน้ำพุอยู่นี่ นะครับ ย่างให้เบิ่ง นะครับ โยกได้บ่หน่อย นี่ครับอันนั้นรถแล่นอยู่นั่นคือถนนเทพประสิทธิ์ ครับ ดอกมันหอมบ่เนาะ บ่หอม ว่าดอกแก้วเนี่ยมันเป็นปุ่มงาม ดอกไม้งามนะ เป็นปุ่มงามงาม จะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะครับเด้อฝากเบิ่งคลิปให้แน่นะครับ คอยสนับสนุนนะครับช่องน้อยๆครับคนขับรถทัวร์ชาแนลนะครับเด้อฝากนั่น ฝากเบิ่งฝากแง่งแน่ครับ คลิปนี้ก็ขอให้ FC ทุกท่านจงสุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำๆรวยๆครับ ประสบแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดสิ่งใดขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ